สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ป้ามาชวนเพื่อนๆกินข้าวในสวนในบ้านกันค่ะ อาจจะมีเสียงเครื่องมือที่เขาตัดหญ้า มีเสียงไล่นกนะคะ มันจะมีเสียงแบบนี้เข้ามาบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มากินข้าวกันหนูนี้ ได้กะเพราเนื้อแล้วก็มีผักแก้มข้างเคียงนะคะ กินกันค่ะ หิวข้าวมากเลย <laughs> วันนี้ถือโอกาสเดินเที่ยวในสวนเลยมากินข้าวในสวนเลย อือหือ ก็ ทำไมกันในสวน นี่ต้องแก้ว ก็นี่ ต้นเชอรี่ อากาศดีมากเลย อร่อย เปลี่ยนบรรยากาศเป็นสถานที่กิน <laughs> อันนี้เสียงเลเซอร์ตั้งระบบสัญญาณไว้ไล่นก อร่อยค่ะ ดอกเข็ม ต้นเชอรี่ <laughs> เป็นไหมก็ <laughs> เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ <laughs> ไปเลย ถั่วพู นี่ต้นมะเขือพวง ออกลูกเลย ต้นใหญ่มาก ลูกออกเลยนี่ <laughs> ได้แล้ว มีมะเขือพวงอะ ไม่ตำน้ำพริกก็แกงป่าสองอย่างมานี่ <laughs> รังนก อืม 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 ต้นมะนาวที่นู่น มีต้นมะนาวแล้วต้นละมุด อืม ปู ไม่มีลมเลยวันนี้ ร้อนนะเนี่ย <laughs> เริ่มจะหมดหนาวแล้ว อ่า อืม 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 ลมเริ่มโยกแล้ว <laughs> อืม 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 <laughs> มีหลายเสียงมาก <laughs> อืม มีเสียง อืม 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 สวยมาก อืม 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 มุมปาร์ตี้ อันนี้เป็นมุม เล็กๆไว้รับรองแขก เผื่อแขกไปใครมา นั่งกินกันตรงนี้ <laughs> บรรยากาศสวยๆแต่ว่ายุงเยอะไปหน่อยช่วงนี้ ไป อิ่มละ <laughs> วันนี้ เป็นบรรยากาศนิดหน่อย ไงแล้วป้า ก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอฝาก <laughs> มาสัญญาใหม่แล้ว <laughs> อยากได้นกไล่ถี่ทุก5 นาที อะไรนี้ก็ถี่เกิน <laughs> ป้าขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ช่วยเพื่อนๆ ลูกหลานทุกคน ช่วยฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย